สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทางช่องของ เยอร์ chanal ทุกท่านนะครับผม สำหรับ วันนี้นะครับ ผมก็จะ มาแนะนำนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ มีล้อซิ่งนะครับ ที่สำคัญนะครับก็คือการดูแลรักษานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ อีก สูตรหนึ่งนะครับที่ผมใช้ทำทุกๆวันนะครับผม ก็จะมี <coughs> ครีมอยู่2ตัวนะครับ ที่ผมใช้ก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็น ครีมขัดโลหะนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นวัสลีนครับ ที่ผม ได้มาจากคลินิกเสริมความงามนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มาใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นครีมขัดโลหะนะครับ เราใช้ตัวนี้ขัดก่อนนะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกว่ามันเงาอยู่นะครับ ผมใช้มา มัน ก็จะคล้ายๆกับครีมขัดโลหะทั่วๆไปนะครับ แต่มาดูใกล้ๆนะครับ ผลลัพธ์นะครับ ขัดไปมันยังไม่ได้ผลอย่างที่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับ มันจะมีรอยอยู่นะครับ ยังเหลือรอยขีดเล็กๆนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะเป็น ของพระเอกของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น วาสลีนนะครับผม ทาไปเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าเช็ดนะครับ เช็ดแล้ว เราเช็ดจนมันรู้สึกว่ามันแห้งนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ ฝุ่นไม่เกาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับใกล้ๆนะครับ ความแตกต่างนะครับ จากเมื่อกี้นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับรอยนะครับรอยที่เป็นรอย ขีดข่วนนะครับ เล็กๆนะครับ มันจะหายไปนะครับ ทีนี้ก็ช่วยได้ ระดับหนึ่งนะครับผมถือว่า เป็นสูตรเล็กๆน้อยๆนะครับ นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เยอะ Channel นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับ วันนี้สวัสดีครับ